เราไม่สามารถปลดปล่อยได้ในครั้งเดียว สภาพจิตใจเรารับไม่ไหว แม้เพียงเขย่าเล็กน้อยเราก็ซวนเซปางตาย ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขย่าเรา ก็อย่าได้พลาดทุกอย่างก้าวล้นคุ้มค่า เมื่อโผล่ขึ้นมาก็เป็นประโยชน์สำหรับเรา อย่างยิ่ง สิ่งสำคัญเราต้องกล้าเผชิญ ความรู้สึกที่เจ็บปวดความกลัวที่คุกรุ่นอยู่ในใจเรา ไม่ใช่เผชิญกับข้างนอก เราต้องกล้าก้าวข้ามรูปแบบเดิมที่ควบคุมจิตใจมายาวนาน แค่กล้าและหยุดลงเราจะได้รับพลังที่มีแต่เดิมอยู่แล้ว เพียงแต่ถูกเชื่อมต่อจากการหยุดและยอมหันมามองบาดแผลเหล่านั้น เราจะได้รับพลังในการเยียวยาบาดแผล แล้วหันมายอมรับชีวิตอย่างที่มันเป็น เพียงยอมรับก็จะคลาย แต่ที่อึดอัดเจ็บปวดเพราะเราต่อต้านให้เรารู้สึกขอบคุณ มันจะค่อยๆปลดปล่อยค่อยๆเบาสิ่งที่เคยเกายึดที่จำกัดเราไว้ที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังมุ่งไป มันจะค่อยๆถูกปลดปล่อยไป ในส่วนบาดแผลจากการถูกทอดทิ้งมันเยียวยาได้ผ่านการอยู่ได้ด้วยตัวเองเพียงหยุดไล่ตามความรักจากภายนอก หยุดคาดหวังความรักจากคนอื่นแล้วกลับมารักตัวเองซึ่งบาดแผลภายในต้องการสิ่งนี้มาตลอด เราเพียงหลงทางจากการรอคอยความรักเศษเสี้ยวของใจ เพียงหยุดไล่ตามความรักจากภายนอก หยุดคาดหวังความรักจากคนอื่น แล้วกลับมารักตัวเอง ซึ่งบาดแผลภายในต้องการสิ่งนี้มาตลอด เราเพียงหลงทางจากการรอคอยความรัก เศษเสี้ยวของใจ